ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านอีสานชาบูบ้านโป่งครับ ร้านในตำนานครับได้มากินแล้วนะครับ ก็ สั่งไปเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวรีวิวให้ดูครับ ก็จะเป็นชุดหมูจุ่มนะครับ ตำข้าวโพดหมูยอนะครับ อันนี้จะเป็นหอยแครงลวกนะครับ ก็ ไหลบัวกุ้งสด อันนี้ก็จะเป็นไส้อ่อนทอดกระเทียมนะครับ เขาจะเอาแบบชุบแป้งนะครับผม กรอบนะครับ แล้วก็แป้งมีการปรุงรสนะครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตับหวานนะครับ อันนี้จะเป็นคอหมูย่างนะครับน้ำจิ้ม ครับ หมูย่างทำกำลังดีแล้วก็น้ำจิ้มเข้มข้นมาก